ผลอีกอ่ะ
ใช่
เพราะว่าถ้ามีความดีแล้วแต่หน้าก็เหี่ยวเอาแก้มก็คอยล่องแก้มก็มาล่องน้ำหมากก็มา ตีนกาตีนกูตีนเพื่อนมาหมด
มาหมดทุกสิ่งอย่าง
ไม่ไหวนะคะวันนี้เนี่ยก็เลยอยากจะบอกเคล็ดลับที่เมื่อกี้พูดไปเยอะแยะมากมายกล่องสีชมพูทำออกมาสำหรับวาเลนไทน์เลยสำหรับแบบตรุษจีนเลยทีเดียวนะคะ
อืม
ตัวนี้นะคะซึ่งบอกได้เลยว่าอยู่ท้ายรถเต็มเลยแต่มีแต่กล่องนะคะเพราะว่าเนื้อเนี่ยเอาออกไม่งั้นเพื่อนขอค่ะ
เพื่อนขอ
กว่าจะได้มานี่ก็ลำบากยากเย็นอันนี้เป็น
ใช่
best seller นะคะตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นแบบว่า B ไซหลายคนถามว่าทำไมต้อง
อืม
B ไซ B ไซก็คือ B ก็คือ boy
อืม
เอาไว้กินเด็กเด็กเล็กๆ boy
อ๋อเอาสิ
ไซก็คือดีไซน์ตัวเองให้ออกมาดูดีมีหุ่นมีสะโพกเนี่ยนั่งเวลานั่งต้องเป็นตัว
อ่า
S นะคะ
อ่า
อย่าเป็นตัว L หรือเป็นตัว O นะคะไม่เอานะคะ
อ่า
B ไซก็คือ ดีไซน์รูปร่างของเราให้สวยผิวเนียนกระจ่างใสพร้อมที่จะดึงดูดชายวัยขบเพาะเข้าหาแต่ชายวัยชราไม่ต้องกลัวนะคะให้เมียใช้ให้เมียกิน
อืม
นะคะแล้วตัวเองกินด้วยเพราะสินค้าที่นำมาวันนี้ไม่ได้สำหรับผู้หญิงทานอย่างเดียวนะคะ
ใช่ครับ
เป็นยูนิเซ็ก
อ่า
ยูนิเซ็กก็คือ unique นะคะผู้หญิงได้ผู้ชายดีซื้อไปแล้วทานด้วยกันนะคะรับรองได้ว่าผิวจะกระจ่างใสผู้ชายไม่มีมดลูกนะคะแต่ผู้หญิงมีมดลูกมดลูกเนี่ยประกอบไปด้วยรังไข่
อ่า ครับ
นะคะคือกระเทยเก้งกวางก็กินได้เดี๋ยวจะบอกโอ๊ยพี่พูดถึงผู้หญิงผู้ชายแล้วหนูล่ะหนูกินไม่ได้เหรอ
ขอโหลหนึ่งจ้า
เออต้องบอกงี้ผู้หญิงมีไข่อยู่ข้างในอ่ามีรังไข่แต่กระเทยหรือว่ากระเทยเก้งกวางเนี่ย
อืม อืม
มีไข่เหมือนกันนะแต่ไข่อยู่ข้างนอก
ค่ะ
อ่
ก็ต้
<laughs>
า
องสู้กันผู้หญิงหมดประจำเดือนเนี่ยเหมือนกระเทยดีๆตัวหนึ่งเลย
ใช่
อืม
จริงๆเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามอย่าให้หมดประจำเดือนเขาบอกว่ากินบีไซแล้วประจำเดือนมันจะยืด ปกติผู้หญิงเนี่ยเมื่อยุคสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่ประจำเดือนหมดครั้งสุดท้ายเนี่ยห้าสิบกว่า
ครับ
ห้าสิบห้านะห้าสิบห้าเท่าที่แบบว่าเเขามีการ search ข้อมูลมาแล้วปัจจุบันค่ะท่านผู้ชมคนที่มานั่งฟังนะคะสามสิบห้า น่ากลัวมากผู้ชายเสื่อมสมรรถภาพตอนอายุเท่าไหร่รู้ป่ะสมัยก่อน
อ๋อ
ห้าสิบกว่า
อืม ห้าสิบ
ดูต๊อก
อืม
พ่อต๊อกของเรานะคะที่เป็นตลกทันไหม
ทันครับ
ทันนะคะคุณล้อต๊อกนะคะ
รอต่อ
ยังมีบุตรได้อ่ะสุดยอดไหมล่ะโอ้โหเขาก็ดูแลตัวเองด้วยสมุนไพรดีๆสุดยอดมากเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องแบบว่าไปนั่งหาสมุนไพรเดินทางไปเมืองจีนไปออสเตรเลียไปอังกฤษไปอเมริกาเดี๋ยวนี้เนี่ยเขานำมาให้ทานสกัดออกมาเป็นเม็ดเป็นแคปซูลหูง่ายต่อการใช้ชีวิตมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ชายเดี๋ยวนี้เนี่ยสมรรถภาพทางเพศเนี่ย
ใช่ ใช่แล้วครับ
เสื่อมนะคะบางคนอายุยี่สิบแปดเท่าที่ดิฉันถามเด็กๆพิธีกรผู้ชายด้วยกัน สามสิบ ยี่สิบแปดไม่อยากทำการบ้านค่ะ
ไม่อยากแล้ว
น่ากลัวมาก
ไม่อยากทำการบ้าน
น่ากลัวมากนะครับ
ถูกสะกิดปุ๊บเหวี่ยงใส่ บอกถ้าเกิดสะกิดมากเดี๋ยวไปหาเพศเดียวกันนะสปีชีส์เดียวกันนะ
อืม เรายังรองรับอยู่
เออถูกต้องนะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ผู้ชายผู้ชายสะกิดผู้หญิงนะผู้หญิงสะกิดผู้ชายผู้ชายสะบัดบ๊อบใส่อ่ะ
เออ
น่ากลัวมากคือเสื่อมเสื่อมเพราะอะไรหนึ่งความเครียดจากหน้าที่การงานนะคะแล้วก็เสื่อมจากอะไรก็คือจากการสูบบุหรี่ การดื่มแอลกอฮอล์
ใช่
สองคนนี้เสื่อมจากอะไรคะ
เสื่อมจากการขาดเด็กกินใช่ค่ะตอนนี้ขาดเด็กอยู่
คุณหมอ ขาดเด็กนะคะอยากใหญ่ขึ้นนะคะต้องแงะกันบ้างอะไรกันบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้บอกไปแล้วว่าทานได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายแล้วก็กระเทยเก้งกวางนะคะนั่นก็คือบีสายนั่นเองนะคะ
ใช่ อ่า
อ่ะให้ถามบ้างเพราะว่ารู้สึกพิธีกรจะยังไม่ได้พูด
เนาะก็ หลังจากที่เราแนะนำกันไปแล้วนะในเรื่องของสารอาหารต่างๆที่คุณผู้หญิงเนี่ยควรจะรับประทานกันนะหลังจากที่เรากินผลิตภัณฑ์ตัวบีไซพัทแล้วเนี่ยอ่าเราสามารถที่จะกินคู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอื่นๆได้อีกด้วย
นี่บีสายตัวนี้ หลายคนบอกว่าก่อนจะไปถึงผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ลองชิมมาทุกอย่างเรียบร้อยนะคะอร่อยอร่อยมากสำหรับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแต่ขอแอบไว้แป๊บหนึ่งอันนี้ยังไม่หมด
อ่า อืม
สิ่งที่อยากบอกมากอยากบอกจนตัวสั่นเลย ingredient
อ่า
ไม่บอกไม่นำเสนอไม่ได้
ใช่
หลายคนสงสัยว่าทำไมถึงแก่ช้า
อืม
หุ่นดีฟิตเฟิร์มมีแฟนเด็กตลอดชีวิตไม่เคยมีแฟนแก่กว่าเลยมีแค่คนแรกคือคุณหมอแก่กว่าปีหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยน้อยกว่าสิบปีตลอดเวแล้วก็ไม่เคยที่จะไปจีบผู้ชายก่อนด้วยผู้ชายเข้าหาเรียงคิวตอนนี้ยิ่งกว่าคริสปี้ครีมนะคะคริสปี้ครีมนี่ไปต่อคิวถึงฝั่งสยามสแควร์
ผู้ชายมา โอ้โห อ่า
อันนี้ต่อคิวไปถึงพัทยา
ครับผม
ว้าว
ตอนนี้บอกว่าเอ้ยที่มีข่าวอะไรเนี้ยสลัดบ๊อบใส่
อืม
เชิดเชิดทุกวันนี้ต้องรับใบคิวนะคะแต่ยังไม่ตกลงปรงใจกับใครเพราะว่ากำลังมีความสุขกับการรับประทานบีไซเดี๋ยวขอสวยอีกนิดนึงยังไม่พอนะตัวแรกก็คือ astaxanthin
แอสตาแซนทีนั่นเอง
โอ้ยฮิตมากตอนนี้ในวงการแพทย์ยอมรับนะคะ
ครับผม
astaxanthin คืออะไรหลายคนอาจจะงงๆเอ้ยมันคืออะไรเขาสกัดมาจากนี่เลยสาหร่ายแดง
อ่า
อ่าซึ่งหายากมากนะคะแล้วก็มีคุณค่าทางอาหารใครที่มดลูกไม่กระชับ ไม่แน่นอันนี้ไม่ได้พูดทะลึ่งนะในฐานะที่แบบว่าทำรายการ Sexy Night ขอแบบพูดตรงๆเป็นคนชัดเจนแล้วก็จบทางด้านแบบพยาบาล
ครับ
นะคะอยู่ผู้ป่วยสูตินารีก็อยู่มาแล้วแผนกกามโรคก็อยู่มาแล้วไม่ได้เป็นเองนะคะเป็นคนรักษาเขานะ แล้วก็อายุรเวช
<laughs>
หรือว่าแม้กระทั่งพวกศัลยกรรม surgery คือผ่านมาหมดแล้วเราก็อยู่โรงพยาบาลที่กรมแพทย์ทหารเรือนะคะตอนนี้ก็เป็นทหารเรือแต่ว่าลาออกมาแล้วก็มียศเป็นเรือตรีหญิงนั่นเอง
อ่า ครับผม
ถ้าไม่ออกมาตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่สักนาวาโทนาวาเอกแล้วนะคะแต่ว่ารักในการอยู่ในวงการบันเทิงนะคะก็เลยออกมาทำงานในวงการบันเทิงก็มีโอกาสต่างๆที่จะมาสามารถบอกต่อความสวยความงามให้กับพี่ๆหลายๆคนในนี้ได้
อืม ครับ อืม
ถ้าอยู่ที่กรมแพทย์ทหารเรือวันๆก็คงจะใส่หมวกเดินไปเดินมาก็คงเหวี่ยงใส่คนไข้อะนะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาจะแก่เลยนักหนาเนี่ย
อ่า
จะมาแก่แข่งกับฉันทำไมให้ฉันแก่คนเดียวแต่วันนี้เรามีความสุขมากที่เราจะได้มาบอกต่อในสิ่งดีๆ
อ่า
astaxanthin ช่วยเรื่องอะไรมดลูกกระชับที่บอกไปแล้วผู้หญิงหลายคนอาจจะแบบ <coughs> ไม่อยากนอนกับแฟนเพราะอะไรรู้ป่ะ พอเรามีบุตรแล้วเป็นไงคะ
หย่อน
จนโครน
หย่อนไง
อืม
พอหย่อนไม่พอ ผายลม
อ๋ออืม
ผายลม
ผายลม
ผายลมก็คือมีลมออก
ผายลมผิดที่
อายโอ อายสิผู้ชายก็รู้สึกแบบอุยตายแล้วเรือรบกลับลำได้
อ
ไม่ไหวจะเคลียร์
ื ม
นะคะก็เป็นสาเหตุให้ไปเที่ยวร้านเพอแถวเลียบด่วน
อืม
รู้จักร้านเพอป่ะอันนี้คงจะไม่รู้จักเกียรติชนีฉันรู้นะคะต้องถามพี่ผู้ชายหลายคนนะคะ ร้านเพอก็จะมีสาวๆนมตุ้มๆใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้น
อ่า
เดินทีนมจะทิ่มหน้านะคะนั่นแหละผู้ชายก็จะไปแบบนั้นหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดึงผู้ชายคุณผู้ชายกลับบ้านให้ตรงเวลา
ค่ะ ให้ตรงเวลาในที่นี้ต้องมีคนเคยไปแน่นอนเลยเห็นยิ้มกัน
ถูกต้อง
ยิ้มกระเหลี่ยกันแบบว่า
ไม่พอพูดไปปุ๊บตายแล้วฉันเอาเมียมาด้วยเมียรู้ทันเลยหมออ้อยไม่น่าบอกเลยนะคะคนสมัยก่อนลงของนะคะให้สามีกลับบ้านทุกวันเดี๋ยวนี้ลงของก็ลงลำบากแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มูเตลูก็หลอกกันน่าดูเลย
เออเออ เออ อืม
เรามา ช่วยดูแลตัวเองในสิ่งที่มันเป็นจริงแล้วเกิดขึ้นได้แล้วก็เป็น
ครับ
real nature นะคะเป็นธรรมชาติแท้ๆล้วนๆเลยนะคะนั่นก็คือ astaxanthin ช่วยในเรื่องของมดลูกกระชับ
แอสตาแซนทีน อืม
ฟิตเฟิร์มใครที่ยังมีประจำเดือนอยู่ดูจากหน้าแล้วน่าจะยังมีกันทุกคนนะ ยังมีอยู่นะหมอยังมีอยู่ยังมีอยู่ยังมีอยู่มีประจำเดือนอยู่นะก็จะทำให้ประจำเดือนเนี่ยมาตรง
ยังมีประจำเดือนอยู่ไหมครับ เออ
นะคะแล้วก็สามารถที่จะติดลูกได้ง่ายใครที่อยากมีลูกเดี๋ยวนี้อายุสี่สิบก็ยังมีลูกได้นะใครที่ดูแลมดลูกดีๆนะคะเช็คสุขภาพ
ครับ
แล้วก็รับประทานอาหารเสริมที่ดูแลสุขภาพอนามัยภายในมดลูกทำให้เซลล์มดลูกหรือว่าเยื่อ membrane หรือว่า mucous membrane ต่างๆที่อยู่ใน soft tissue ต่างๆในมดลูกปีกมดลูกยังแข็งแรงอยู่ในช่องท้องที่เอ่อ anatomy ที่ถูกต้องการ
อ่า
featuring featuring เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ใช้กับนักร้องแล้วใช่ไหม พอพูดถึง featuring ไม่คิดถึงเรื่องนั้นแล้วปกติสมัยก่อน featuring ก็ใช้กับแบบอ่ะสมมติว่าหมออ้อยออกมาร้องเพลงวันนี้เราเชิญนักร้องผู้ชายเข้ามาคือการ
ครับ
featuring เดี๋ยวนี้พอพูดถึง featuring แล้วเสียวอ่ะ
อ่า
เออไม่ใช่อ่ะเออ
นึกถึงเลยนะ
นึกถึงเรื่องนั้นเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง featuring ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับความสัมพันธ์ในครอบครัว
ครับ
ก็จะทำให้มดลูกเนี่ยกระชับฟิตเฟิร์มจะทำให้ปากช่องคลอดเนี่ยฟูนะคะเซลล์ก็จะแน่นขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถทำให้ผู้ชายมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาแล้วรู้สึกแบบเอ้ยเหมือนได้เมียคนใหม่โดยไม่ต้องหาใหม่
อืม อ่า
เลิศนะคะตรงนี้แล้วก็ช่วยในเรื่องของเขาเรียกว่า ฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายไปกระตุ้นปกติถ้าฮอร์โมนของผู้หญิงนะคะ
ใช่
ก็จะเริ่ม จืดจางลงหรือว่าน้อยลงสักอายุประมาณ สี่สิบห้า ผิวจะเริ่มเหี่ยวแห้งที่จริงไม่ใช่สี่สิบห้า ประมาณสาม <coughs> เป็นหวัดนี่ขออภัยสามสิบห้า สามสิบห้าใครเริ่มรู้สึกว่าเหี่ยวเร็วกว่านั้นนะคะ มีใครเหี่ยวตอนยี่สิบห้ามั้งคะ
มีใครไหมครับว่ารู้สึกว่าเหี่ยวตอน